ให้ใครปรับ ทำเองได้ ต่ายเคยเป็นมาก่อนนะคะต่ายเคยจม อยู่กับพื้นนั่งซึมเศร้าเพราะว่าต่ายมีชีวิตที่ ต่ายเรียนมาไม่ตรงสายงานต่ายจบจุฬาศิลปกรรมจริงค่ะแต่ต่ายเรียนไม่ตรง field กับงานที่ทำต่ายมาเรียนต่ายมาทำงาน interior design มาขายงาน exhibition ในขณะที่ต่ายจบเอกดนตรีมันกดดันแล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกต่ำต้อยแล้วก็กดตัวเองต่ำลงเวลาคุยงานกับเขาก็รู้สึกแย่กับเขารู้สึกนอยกับเขาซึ่งทุกคนไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เรารู้สึกไปเอง แล้วหาทางออกโดยการกินเหล้า เวลางานพวกนี้ค่ะมันต้องคุมผู้รับเหมามันก็ต้องมีการกินเหล้ากินยากินอะไรเงี้ยก็ทำเกลื่อนๆสนุกกับเขาไปหาทางออกให้เรารู้สึกว่าให้มันหายลืมตรงนั้นแล้วก็มีความสนุกเพื่อที่จะเข้ากับเขาได้นะคะวันหนึ่งพอเรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงแบบ เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราอยู่กับคนที่มีความรู้เรื่อยๆค่ะคนที่ประสบความสำเร็จคิดยังไงอะไรเงี้ยเราเริ่มรู้นะคะเรารู้เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีวิธีคิดแบบนี้เลยนอยหรือซึมเศร้าคิดแต่ว่าเฮ้ยเอาวะทำใหม่ไม่สำเร็จใช่ไหมเอาอีกเอาอีกอีกนิดนี่คือที่เขาทำนะคะฉะนั้นตัวแทนจำหน่ายที่เข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไป แล้วถ้าต่ายมานั่งท้อใจกับคนเหล่านี้ค่ะผู้รับเหมาเข้ามาตัวแทนเกิดปัญหาตรงนู้นตรงนี้แล้วเราไปนั่งซีเรียสกับตรงนั้นนะคะชีวิตเดินหน้าไม่ได้ถูกป่ะคะมึงไม่ทำกูทำแต่ท่องแค่นี้เลยมันคือคาถาความสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนแค่ความคิดตัวเองนะคะไม่คิดลบคิดบวกอย่างเดียวนะคะมองอย่างที่ต่ายบอกต่ายเคยโพสต์ลงไป ในแฟนเพจนะคะลองตามไล่อ่านดูข้างล่าง6ข้ออ้างของคนไม่สำเร็จ1ไม่มีเวลาคุณไม่หาคำตอบเหล่านี้ไม่ได้นะนั่นมันคือคำลำพึงเฉยๆไม่มีเวลาไม่มีเงินน่ะ คนประสบความสำเร็จคิดอะไรไม่มีเวลากูจะทำยังไงให้มันมีวะกูจะแบ่งเวลายังไงไม่มีเงินน่ะจะทำยังไงให้มีเพื่อจะได้ทำงานต่อเพื่อให้ได้ทำทุนนี่คนประสบความสำเร็จคิดแต่คนที่ล้มเหลวคิดอย่างนี้ตลอดมีแต่ปัญหาค่ะโฟกัสที่ปัญหาแต่ไม่มองที่เป้าหมายฉะนั้นแบบกลับไปคิดใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ค่ะเข้าไปในไลน์กลุ่มให้อ่านกันบ่อยๆนะคะลองติดตามดูจะไว้ที่อัลบั้มนะคะบางทีต่ายทำอย่างนี้กับตัวแทนจำหน่ายต่ายแล้วต่ายแก้ให้เขามีชีวิตดีใหม่ได้หลายๆคนด้วยคอนเทนต์ที่เขียนให้เขาว่าเราล้มอย่างนั้นแล้วเราเคยเป็นแล้วเราก็แก้มันออกมาได้นะคะแล้วก็แค่เปลี่ยนทางเดินคิดใหม่มองแต่เรื่องดีๆมองแต่เรื่องบวกคบกับคนบวกๆคนไหนลบคนไหนน้อยก็อย่าไปยุ่งไปสูงสิงเนอะว่ามันบั่นทอนโฟกัสข้างหน้าอย่างเดียวแค่นั้นพอนะคะ อย่างที่บอกคาถาความสำเร็จน้องเขียนไว้ปะก็คือต่ายจะ เวลากลับไปบ้านตัวแทนล้มเลิกไม่ทำมี โรงงานบางโรงงานที่เราเคยใช้มาก่อนที่เรายังไม่มีโรงงานเองงี่เง่ากับเรา อะไรต่ายไม่สนใจ ต่ายท่องอยู่แค่นี้นะคะ เริ่มทำแบรนด์ไปเริ่มติดปัญหาเริ่มมีสารพัดเข้ามา ต่ายมองมันเป็นแค่คือเดินเดินมาแล้วมันขาก็สะบัดทิ้งแล้วเดินไปปัญหามีไว้ให้แก้นะคะไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มอันไหนแก้ไม่ได้วางไว้ก่อน ปัญหามันต้องแก้ทุกปัญหาถูกไหมคะอย่างต่ายเวลาโดนทวงหนี้สมัยก่อนหนี้60% 20%หนี้นอกระบบนะคะ 80,000 บาทต่อเดือนต่ายไม่รู้จะทำไงแต่ก็ยกอยู่หามึงอย่าเพิ่งตามหนี้กูถ้ากูยิงตัวตายมึงไม่ได้สักบาทกูขอเวลา6 เดือนได้ไหม นึกออกปะ มันก็งงไปเลยอีเจนี่แบบมึงนะก็บอกโอเคเจ๊งั้นผมยอมแต่ว่าดอกเบี้ยระหว่าง6 เดือนเนี้ยที่มันจะต้องผ่านไปยังไม่จ่ายผมคิดตอนหลังนะไม่เป็นไรมึงคิดไปแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทวงกูถ้ากูตายไปมึงไม่ได้ตังค์ ตายยกหูหาอย่างนี้กับเจ้าหนี้ทุกคน นึกออกไหมคะฉะนั้นคือก็มันแก้ไม่ได้อะแล้วจะไปนั่งจมอยู่กับมันยังไงก็วางไว้ก่อนอันไหนแก้ได้แก้แต่วางเสร็จแต่ทำแบรนด์ไม่มีตังค์แต่ก็ทำก็ยืมแม่มาทำ แล้วก็เดินไปก่อนและไอ้นี่มาอ่ะกูเริ่มมีแล้วกูก็เอาไปแปะก่อนนะไปทำอย่างเงี้ยค่ะจนหลุดพ้นมันออกมาได้ฉะนั้นปัญหามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ทุกคนเจอปัญหาหมดนะคะไม่ใช่มีคนในโลกนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีปัญหาคุณรู้ไหมมีคนอีกมากมายที่แบบลำบากกว่าคุณตั้งเยอะอ่ะคุณยังมีข้าวกินคุณยังมีรถขับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นอกเหนือจากมาเรียนสร้างแบรนด์แล้วไตเห็นทัศนคติหลายๆคนนะคะอย่างน้องบางคนมาบอกเราว่าเขามีโรคซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะอยากให้เขาหลุดพ้นจากตรงนั้นถ้าอยากคุยเรื่องนี้กับต่ายนะคะมีปัญหาอะไรแต่ยินดีก็ยกหูหาก็คุยช่วยเหลือได้นะคะคาถามีแค่นี้ ไม่สำเร็จกูไม่เลิก ใครไม่ทำกูทำใครไม่ทำกูทำใครไม่ทำกูทำไต่ ท่องมันแค่นี้จริงๆนะคะวันนี้เรียนไปแล้วนะเรื่องสร้างแบรนด์ได้ไกด์ไอเดียอุตสาห์เดินทางกันมาตั้งไกลจากต่างจังหวัดไม่รู้ตั้งกี่จังหวัดแต่ก็ซาบซึ้งใจที่ยินดีมาฟังนะคะวันนี้เรา คอร์สสัมมนาเลิกแต่เราไม่เลิกคบกันนะคะเรายังเป็นพี่น้องกันนะคะเรามี connection สายสัมพันธ์ดีๆ